หรือเหมือนสมัยก่อนๆเนาะที่เราอาจจะเคยฟัง case study ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการไปสนับสนุนเช่นมีศึกสงครามแล้วก็ไปยินดีในการทำสงครามไปสนับสนุนเรื่องต่างๆเนี่ยแม้ตัวเองไม่ได้ไปรบกับเขาแต่ก็มีส่วนในสิ่งที่เขาได้กระทำไปด้วยเป็นตรงนั้นเนาะฉะนั้นตรงนี้ต้องศึกษาเลยนะศึกษาให้มากๆเนาะการที่จะอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็วางใจได้ให้เที่ยงธรรมใจไม่หวั่นไหวเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆเลยเพราะปกติของมนุษย์เนี่ยเวลาไป เสพสื่อต่างๆเข้ามาเนี่ยก็จะมีอารมณ์ร่วมหมดเลยนะง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยเช่นเราดูหนังเงี้ยดูหนังซีรีส์ต่างๆแล้วก็เกิดมีพระเอกนางเอกน้ำตาไหลอย่างเงี้ยอารมณ์ของเรามันก็ไปตามนั้นเลยนะมีความหวั่นไหวตามไปตัวละครซึ่งเอาจริงแล้วตัวละครเขาก็แค่แสดงนะแสดงไปตามบทบาทที่เป็นอยู่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะแต่ว่าสมบทบาทมากสมบทบาทจนกระทั่งเราเนี่ยมีอารมณ์ร่วมตามมันก็อันตรายตรงนั้นเนาะเพราะมันก็จะเป็นภาพที่สั่งสมไปในใจนี่แหละยกเว้นบุคคลที่ได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยแล้วก็สำคัญคือนำมาปฏิบัติด้วยนำมาปฏิบัติจนกระทั่งจิตใจนี่นิ่งแน่วแน่ยากต่อการหวั่นไหวตรงนี้ต้องอาศัยการฝึกมากๆเลยแต่ถ้าเกิดมั่นคงสุดก็คงต้องเป็นพระอริยเจ้านั่นแหละตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจนถึงพระอรหันต์เนี่ยที่ท่านมีจิตใจที่นิ่งสุดๆอย่างเงี้ยเนาะส่วนเราก็ยังเป็นปุถุชนเนาะก็ต้องอาศัยเหมือนชักเขย่อดึงไปดึงมาดึงมาดึงไปเนี่ยก็ต้องมีเวลาในการเบรกใจของเรานี่แหละฉะนั้นสิ่งที่ในอดีตที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านได้ให้เราทำกันบ้านทั้ง10ข้อเนาะก็มีข้อทุก1ชั่วโมงเนี่ยขอ1นาทีเนี่ยเพื่อหยุดใจตรงนี้นี่สำคัญมากเลยเพราะว่าตอนที่เราหยุดใจเนี่ยมันเป็นช่วงที่นำใจเนี่ยกลับเข้ามานิ่งอยู่ในตัวเข้าเพราะไม่รู้ว่าทั้งวันเนี้ยเราจะเจอเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ใจเนี่ยหวั่นไหวเนาะก็ต้องฝึกกันอย่างนี้เนาะ